ให้ฟังได้บ่เป็นหยังน้อน้องคือเสาเท นั่งคอตูดแต่แสหัวใจเป็นแผล สั้นบ่ บ่มีหยังดอกอายขอบคุณหลายๆแค่น้ำตาคลอ สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ศูนย์รวมความฮาเทยไทยสายฮา Channel คือเก่าพี่น้องค่ะ กินอวดกินอ้างอีกแล้วเมื่อนี้ได้หยังกินวะตินี่เลยค่ะเมนูยุคโควิดง่ายๆในชั่วโมงที่เร่งรีบเพียง 5-7 นาทีก็ได้รับประทานค่ะ เมื่อนี้ได้กินหยังค่ะนี่เลยค่ะก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปกึ่งพระ ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปตรามินแซบนะคะ น้องมินพินทองมินกันตพัฒน์เนาะค่ะลูกทุ่งไอดอลไอไลเขาว่าอะไรวิ่งสู้ฟัดสู้ฟัดลูกทุ่งสู้ฟัดอะไรไป เพิ่นส่งมาให้ซิมของเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องขาแซ่บเส้นเหนียวนุ่มมี2รสชาติด้วยกันคือ รสหมูกับรสไก่และก็เป็นข้าวขาวธรรมดาผลิตจากข้าวแท้ๆนะคะเส้นขาวแล้วก็เส้นทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่วันนี้ต้มให้ ชม2อย่างเลยมาพี่น้อง ข่อยเห็นแล้วก็สิได้แล้วก็สิได้กินพี่น้องขา วางไว้ใส่นี่ ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวสิทิ้งสองทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะเด้อมินแซบนะคะมินแซบ มินแซบ ก๋วยจั๊บญวนกึ่งสำเร็จรูปเมนู อหย่างเกาะเขาเอิ้น ยุคโควิดมันก็จะต้องแบบทิ้งไรเร่งรีบกินสดร้อนแต่อันนี้ไม่ร้อนแล้วแหละเพราะว่าฉันทำกว่า จะเสร็จ <laughs> ยากกว่าโมยังมาพี่น้องมาเด้อค่ะเนี่ย วิธีทำมีอยู่ข้างซองแล้วเด้อพี่น้องขานี่ค่ะ ขอชิมข้าวไรซ์เบอร์รี่ก่อนเป็นเส้นเหนียวนุ่มอันนี้เคยต้มแบบ ลวกเส้นแบบเต็มเส้นตั้งหากเนาะต้มเส้นตั้งหากแล้วก็ต้มน้ำซุปตั้งหาก ผักเนื้อสัตว์ก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะใครจะปรุงเพิ่มอะไรก็ปรุงเพิ่มด้วยนะคะ ปรุงเพิ่มได้นะในซองก็จะประกอบไปด้วยมีพริกป่นมีหอมเจียวแล้วก็ มีไอตัวปรุงรสผงปรุงรสสำเร็จรูปต้มง่ายแป๊บแป๊บได้กินพี่น้อง5 นาที 10 นาที มา เส้นเหนียวนุ่มเลิศ ซดน้ำก่อน เห็นความสวยข่อยบ่ พี่น้องขาเนี่ยข่อยใส่หมูย่อ หมูยอเนี่ยทำโคโลเคเล่เนี่ยให้มัน พอได้เคี้ยวได้ไหล ใส่เห็ดเข็มทองด้วย <laughs> หลง หามันนี่ เขาต้องโรยผักชีด้วยใช่ไหม โรยก็โรยเอ้า <laughs> พี่น้องขาอย่าว่าข่อยเถอะ ครั้งแรกที่เคยเฮ็ดกินนะสาวนะสาว ก็บ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังนะสาว <laughs> พี่น้องขาไปเคยจะซื้อเขากินสาว ถ้าเส้นเหนียวนุ่มพี่น้องขา วันนี้ใส่หมูยอ เบิ้งนะ กินฮ้อนๆคือแซ่บพี่น้องตัวอันนี้มันบ่ฮ้อนแล้วแหม ก็สิแล้วแหมสูก็สิแต่งหน้าแล้วแหม <laughs> นี่ใส่ผักอะไรด้วยไม่รู้อะกวางตุ้งญี่ปุ่นเหรอ น้ำเหนือน้ำเหนือค่ะ ใส่ไข่ด้วยนี่นะ ไข่ค่ะไข่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปถ้วยละฟองถ้วยละฟอง แซ่บๆพี่น้อง ง่ายๆ ข้อยเฮ็ดแบบ ลวกเส้นตั้งหากแล้วต้มน้ำซุปตั้งหากนะ มันก็เลยเสียเวลา แต่ที่จริงนะต้มแล้วเอาเส้นลงเลยแล้วก็ เดือดพอเส้นสุกแล้วก็ปรุงรสกินได้เลย ผู้ใดมักง่ายๆสั่นก็เฮ็ดได้คือกันพี่น้อง มันแซ่บ แซ่บสมชื่อ เดี๋ยวเรื่องราคาหรือว่าช่องทางการสั่งซื้อนะเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวสิบอกพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวหน่อยกินหน่อยซองหนึ่งพอดีอิ่มพี่น้องแต่ว่าข่อยเป็นคนกินหลาย เหลือก็สองซองเบ้อกินไข่เนี่ยไข่เห็นไหม ไข่ออนเซนออนไลน์เนี่ย นี่นี่ นี่นี่นี่อุ้ย นี่เยิ้มค่ะเยิ้มเยิ้มยั่วๆค่ะ ไผมักเผ็ดมักหยังก็เติมพริกเติมหยังได้ตามใจชอบเด้อ แต่ว่าอันนี้ เฉพาะเครื่องปรุงอ่ะ ก็อร่อยแล้วเติมแต่พริก เบิ่งมันลม เห็นความสวยข่อยบ่พี่น้องค่ะเบิ่งผ้าไหมผ้าไล่ <laughs> ขามงเขามา มาเบิ่งเหงื่อแตก ฮ้อนหลาย ไรซ์เบอร์รี่หมดไปหนึ่งต่อไปเราจะไปต่อกันที่เส้นขาว <laughs> ต่อไปต่อกันที่เส้นขาวค่ะ <laughs> สองถ้วยพอแล้วข่อยเนาะ คำพูดได้กินน้อยๆแบบผู้หญิงแบบ คุณหนูคุณหนูนะก็จะกินถ้วยเดียวนั่นแหละ แต่ข่อยมันบ่แมน <laughs> ข่อยมันกรรมกร มาค่ะ อันนี้เส้นขาวค่ะอุ้ยพี่น้อง เส้นขาวน้ำอืดบ่แล้วพี่น้องค่ะเฮ้ยจังได๋เอา ฝนกระตกเด้เนี่ย เหนียวนุ่มเวอร์วัง เส้นเหนียวนุ่มดี เลิศ ฝนตก เบิ้งเหือข่อยพี่น้องค่ะ <laughs> ไผสิต้มกระดูกหมูใส่หรือว่าใส่หมูสับหมูหยังได้เด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่านี่ก็ใส่หมูย่อแบบเฮ็ดแบบง่ายๆ หมูย่อกับไข่ แซ่บ แต่ที่จริงมันต้องกินกับตะเกียบไหมอ่ะ ไม่ใช่เนาะ กับซ้อนส้อมนี่แหละเนาะ ค่อยว่า <laughs> สาว เลิศเลอเวอร์วัง คือเฮ็ดแซ่บแท้มินเอ้ย มินกันพิน มินพินทอง มินกันตพัฒน์ มีสองรสชาติเด้อพี่น้อง มีหมูกับไก่ มื้อนี้ต้มหมูกินก่อนค่ะ นี่ไก่เดี๋ยวเอาไปกินมื้อหน้า ทั้งสองรสชาติมีสองเส้นสองแบบนะคะ มีเส้นละข้าวไรซ์เบอร์รี่กับเส้นขาว ผลิตจากข้าวแท้ 100% เอามาประดับ เอามากินนี่แหละ <laughs> แซ่บ ใช้ได้เลย ง่ายๆ ทำเองได้ ที่บ้านใครก็ต้มได้ บางคนก็ชอบข้นๆ เหนียวๆ พี่น้อง เส้นเขาสิมีแป้งไหม เขาสิเป็นข้นๆ เหนียวๆ ต้มแล้วก็ใส่เครื่องปรุงกินสดๆ ฮ้อนๆ แต่ว่าอันนี้ข้อยเฮ็ดแบบถ่ายคลิป ก็เลยเอาแบบให้มันเห็นเส้นเห็นน้ำ ให้มันแบบแตกต่างสินะ ข้อยก็เลยต้มเส้นก่อน ต้มเส้นแล้วบัดนี้ ก็ต้มน้ำซุปทีหลัง เสร็จก็มา จั่งค่อยมาเทใส่กัน นี่ไข่ค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้องค่ะ เบิดสองถ้วย มันแซ่บเนาะ มันแซ่บเนาะสาว นี่เด้อพี่น้อง มินแซ่บก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป ผู้ใดอยากกินกะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ เดี๋ยวค่อยไลน์ไปถาม ข้อความไปถามเพิ่น เจ้าของแบรนด์เพิ่นเด้อ น้องมินพินทองค่ะ มินกันตพัฒน์ลูกทุ่งสู้ฟัด แซ่บเส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง แนะนำ แนะนำ ง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ ต้มแค่ 7 นาทีก็ได้กินแล้ว ใส่เนื้อใส่อะไร อู้ อยากกินอะไรใส่ แซ่บค่ะ เมนูง่ายๆ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคะ คลิปหน้าสิพ้อกัน การกินอีหยังนั่นกะ ฝากติดตามไว้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กว่าสิได้เฮ็ดคลิปก็ยากกว่าหมู่ดอก <laughs> มาทุ่มเทปอะไรเหงื่อกะแตก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ <laughs>